ห้าห้า จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับ เจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยังคงเดินเบียดต่อเนื่องนะครับโอ้เพชรจัดสรรเล็กกว่านะครับโอ้มีแข้งมีหมัดแล้วก็จะปล้ำในเอาเริ่มจะกดตัวใหญ่ลงมาได้บ้างเหมือนกันนะครับเพชรนำโชคเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับชกในเกมตั้งรับนี่ไปรับเยอะๆนี่นะครับดูความแข็งแรงนะครับเอาเริ่มจะฉายให้เห็นเหมือนกันครับ
เอาละครับเอาละครับคนป่าเริ่มจะเจอปืนแล้วครับว่าเพชรจัดสรรนี่ใจแกสู้โอ้โหแต่ว่าว่าโดนตีโดนตีนซ้ายไปก่อนอ่ะสวนหมัดมากำปั้นอย่างน่ากลัวอะไรก็เป็นไปได้นะครับขอให้โดนจุดโฟกัสครับอ่ะขยับหาช่องซ้ายครับแต่ตอนต้นเพชรนำโชคนี่แกแม่แกเตะซ้ายสวยเหลือเกินครับเอาละครับในเหลี่ยมจับแม่ตีได้ไหมแม่ตีไม่ชัดเจนกรรมการก็แยกเลยครับ
นี่ครับมา กลางยกสามครับ ดูกันกลางเวทีเลยครับมาเพชรไหนออกก่อนเพชรไหนออกก่อนนี่ครับโอ้โหซ้ายนี่ครับมาไหนก็ไอ อาจารย์ชัยยุทธเห็นว่าติดเชือกนิดนึงครับแยกก่อน
เอาละครับพอโดนต่อโดนนี่ก็เริ่มเห็นเหมือนกันนะครับความใหญ่เริ่มจะเป็นอุปสรรคแล้วนะครับสาดสายเข้าไปหนักๆดูว่าเพชรจัดสรรทำท่าจะช้าลงไปแต่ก็ยังมีฮึดอยู่ตลอดนะครับมาดูนะครับว่าจากนี้ไปนี่ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วครับ
รุ่นนี้ก็เป็นประเภทแบบเหนื่อยเหนื่อยง่ายหายไวครับเอาแข้งมาอีกแล้วโอ้เวียงกันอุตลุดครับในยกเสียบซ้ายมาครับทางด้านเพชรจัดสรร เพชรนำโชคขยมขยมว่าแต่ตกใจไม่ได้นะครับเพชรนำโชคถ้าโดนหมัดถ้าโดนแข้งแล้วไปตกใจนิดเดียวนี่ปั่นป่วนนะครับ
โอ้โหนี่ครับฮะไม่สนครับเดินเบียดเดินติดเดินชนเข้าไปครับฝ่ายแดง ว่านี่แหละครับ ได้ลุ้นได้เสียวเลยครับคู่แรกคู่เปิดหัวมาแต่ว่าดูครับมาน้ำเงินแกดูจับดูได้เปรียบนิดนึงครับ
ก็เรียกว่ายังมีฮึดอยู่ตลอดนะครับถึงจะโดนไปเยอะนะครับโอ้โห สายเม็ดนี้นี่ถึงกับกระเด็นไปตามแข้งเลยนะครับโดนย้ำไปอีกเอาไม่สนนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับท้าแรกเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกมาแล้วครับดูว่าเพชรจัดสรรต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับเพชรนำโชคดูจะมั่นอกมั่นใจ ชกในเกมตั้งรับแล้วก็ซ้ายยาวๆโอ้ยเอาเลยครับเสียงเชียร์นี่รออยู่เลยนะครับ
พยายามจะยิ้มแก้เขินเหมือนกันนะครับเตะหลุดไปครับเพชรนำโชค เพชรจัดสรรนี่เราเห็นหลายจังหวะโดนอาวุธแล้วก็เริ่มจะทนได้
ห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ สาสกุลยิม อุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า คลองสวนภูรีสอร์ท ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยในหัวมิตรนคร คุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยาฉีดนี่มา เก้าหมื่น บาทเลยนะครับให้กับเพชรจัดสรรนะครับโอ้ทีมงานนี่บอกให้เบียดเข้าไปมีหมัดด้วยนะครับดูว่าถ้าเดินช้านี่จะเข้าร่องแข้งของเพชรนำโชคนะครับเพราะว่าสายนี่โอ้โหดูครับมาแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆทั้งนั้นนี่แหละครับไม่สนนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วครับ
หัวใจสอบผ่านอยู่แล้วนะครับเพชรจัดสรรครับเพราะว่าโดนไปหลายตีแล้วทนได้เอาซ้ายไปครับในในความพยายามนี่เป็นเลิศอยู่แล้วนะครับท่องไว้ครับ เก้าหมื่น บาทเกือบ หนึ่งแสน เลยครับ
อืมนี่ครับ มา ดูครับลูกหัวจิตหัวใจครับความพยายามแต่ว่าวันนี้อาจจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกโอ้โหแต่ว่าซ้ายซ้ายหนักแรงเหลือเกินครับเจ้าเพชรนำโชค นายจับ จับกันได้แต่ว่าตีกันไม่ได้ครับ
ก็ถือว่ารูปร่างดีแล้วก็ยืนมวยสวยด้วยนะครับมวยซ้ายชิงออกนี่ก็จะได้เปรียบนะครับโอ้โหเม็ดนี้เอาไม่สนนะครับเบียดเข้าไปเล็กกว่านะครับโอ้โดนล็อกโดนเผาเวลาไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้เพชรนำโชคดูว่าจะมั่นใจ ออกมาคุมเกมนะครับขยับหลอกมีถีบทำลายจังหวะแล้วก็มีแข้งซ้ายถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยครับ
ตอนนี้ใช้จังหวะสองตามที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับเพชรนำโชค ใช้ฝีมือครับ ต้องต้องผลักออกไปครับทางด้านเพชรจัดสรรเพราะว่าในประกบกันแล้วนี่เห็นชัดเลยครับว่าจังหวะจับจังหวะคีบของเพชรนำโชคนี่ โอ้แข็งแรงเอาหมัดหมัด พอต่อยหมัดก็มีศอกใกล้ๆพอต่อยหมัดแล้วมีเสียงเชียร์ขึ้นมาครับ
อ๋อนี่ครับอ่ะ ว่าแต่ดูครับโอ้โห เอาเอากำปั้นกำปั้นกำปั้นเริ่มเริ่มมีเสียวมีเสียวนี่แหละครับ โอ้โห ว่าถือว่าชกยากเลยครับสำหรับเพชรนำโชคนี่ครับรูปร่างดีแล้วก็โอ้โหแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายนี่แหละครับแหมคอยติดเบรกเอาไว้แล้วมันหนักแรงทุกแข้งเลยครับพี่อาลี
โอ้โหหวดเข้าไปแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับดูว่าเพชรจัดสรรก็โดนไปเยอะนะครับแต่หัวใจนี่แกร่งจริงๆนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเอาละครับมีหมัดมีศอกทีมงานนั้นสั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่าจะเข้าถึงตัวหรือเปล่าเพชรนำโชคนั้นขยับแล้วก็ซ้ายเข้าไหนก็ล็อกเอาไว้นะครับเผาเวลาไปนะครับไม่เปิดโอกาสให้ ได้เดินต่อยหมัดง่ายๆแล้วครับ
ก็สืบเท้าเดินเข้าไปครับ มาไปเสียจังหวะลื่นนี่ครับเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ครับ แต่ว่าหัวใจนี่ต้องยอมรับเลยครับเพราะว่าโดนอาวุธไปเยอะจริงๆครับ
แก้ลมวิงเวียน บำรุงปอด บำรุงหัวใจ สนับสนุนสินค้าไทย ขายปลีกขวดละ ห้าสิบ บาท ขายส่งขวดละ สามสิบเก้า บาท สนใจโทร ศูนย์ หก สี่ หก ห้า หก แปด เก้า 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 ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับ สามแสนบาทนะครับยาฉีดให้กับเพชรจัดสรรนะครับโอ้เบียดเข้าไปนี่ก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนนะครับเพชรนำโชคนี่ก็ถือว่าชกละเอียดเลยนะครับไม่ประมาทนะครับเข้าในนี่ล็อกเอาไว้เบียดเข้าไปก็พยายามจะฮึดอยู่โอ้โหไล่ต่อยอุตลุดเหมือนกันเลยครับ
อ่ะเหวี่ยงกำปั้นฟันศอกเข้าไปครับเพชรจัดสรรครับ ตอนนี้อัดฉีดโอ้โหสามสิบกำปั้นเข้าไปแล้วครับ จังหวะที่เพชรนำโชคเห็นหมัดแกก็ทำท่าหลับตาปีเหมือนกันนะครับต้องผลักออกไปก่อนครับเพชรจัดสรรครับเวลาเหลืออีกเยอะเลยครับสองนาทีกับเงิน สามแสน บาทถ้าพลิกเกมได้ครับ
อ่า นี่ครับ ว่าอะไรมันก็ไม่แน่ครับ อื้อฮือ นี่ โอ้โห แต่ดูครับ โอ้ มาเจ้าเพชรนำโชค มารวบไว้เลยครับ มาเคี่ยวเลยแหละครับ มานี่ครับ ไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับตอนนี้ โอ้โห ซ้าย
ดูว่าชกละเอียดนะครับพยายามใช้วงนอกครับมีลูกถีบมีแข้งซ้ายพอเข้าในนี่ถึงตัวล็อกเอาไว้แต่ว่าเพชรจัดสรรก็ยังไม่ยอมโดนเข้าไปเยอะเหลือเกินนะครับไฟนี้เนี่ยโอ้แข้งซ้ายโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่โดนเข้าไปเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับอยู่ได้ด้วยหัวใจจริงๆเลยครับ
ใจสู้นะครับเพชรจัดสรร แม้ว่าความเป็นมวยก็อาจจะยังใหม่อยู่ครับชกเอาเอาเอาศอกครับว่าโดนศอกไปเหมือนกันนะครับเพชรนำโชคโอ้โหต้องต้องล็อกไว้ก่อนเลยครับ แฟนมวยที่ราชดำเนินนี่ เกรงเหมือนกันนะครับอ้าวเหวี่ยงไปครับเวลายังเหลืออีกเยอะครับ ทันไหมมาวงในครับ พอวงในที่จังหวะล็อกของเพชรนำโชคแหละครับ อ่ะเตะเข้าไปครับเตะเข้าไปครับ เริ่มจะ อ่อนแรงลงไปเยอะครับแล้วก็เดือนหน้าย้ำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองเยือนสารคามของเราครับ วันอังคารที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ ท่านผู้กองรันสารคามนะครับผู้ประสานงานศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีขนชุดใหญ่เลยครับ สิบสามกุมภาพันธ์ครับไปเจอกันหน้าวัด ป่าวังน้ำเย็นนะครับที่จังหวัดมหาสารคามกับสิบคู่เอกที่โอ้โหยอดเยี่ยมที่สุดแห่งยุคเลยครับรถถังอีสานกับก่อเตาแค่คู่เปิดหัวเท่านั้นเองนะครับ ต่างศึกต่างสายครับหนึ่งร้อยสิบแปดแหมคู่นี้นี่ หัวชนกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีบุญหลงสู้ศึกดีเซลเล็กเจอเพชรไพลินชูเจริญเจอตะเภาแก้วเพชรศิลาปะทะยอดกตัญญูปังตอต่อหนึ่งปอนด์ให้กับเพชรเดชชัยกรเหนือเพชรเพชรเมืองศรีธนูเพชรคมตักต่อปอนด์ให้กับสมรักน้อยหลังขาวหนึ่งล้านเล็กโอ้โหสิบคู่เอกที่ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับเชื่อว่าสนั่นเมืองมหาสารคามแน่นอนครับอังคารที่สิบสามกุมภาพันธ์และที่สำคัญนี่ดูฟรีด้วยนะครับพี่บอล
ครับนี่ครับแหมท่านผู้กองรันสารคามย้ำมาเลยครับแหมคิดถึงครับคิดถึงแฟนๆนะครับไปเจอกัน ที่มหาสารคามวัดป่าวังน้ำเย็นแต่ว่าตอนนี้ห้ายกครบแล้วครับอาจารย์ชัยยุทธหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้เพชรนำโชค พียูผ้าใบโอ้โหโชว์ฟอร์มหล่อจริงๆครับหล่อจริงๆนี่ครับมาแฟนๆปรบมือ